สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ครูมายส์ News นะคะ วันนี้จะพาทุกท่านไปเรียนรู้ลักษณะทางกายภาพของประเทศไทยนะคะ พร้อมแล้วไปติดตามรายละเอียดกันเลยค่ะ ต่อไปมาดูข้อมูลทั่วไปของประเทศไทยกันนะคะ ประเทศไทยตั้งอยู่ที่ทวีปเอเชีย ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บริเวณคาบสมุทรอินโดจีนและคาบสมุทรมาลายู มีเนื้อที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยสิบห้า ตารางกิโลเมตร มีพรมแดนทั้งหมดยาวประมาณ แปดพันหกร้อยหกสิบหก กิโลเมตร ประเทศไทยนะคะก็ได้แบ่งภาคทางภูมิศาสตร์ออกเป็น หก ภาคด้วยกันนะคะ มีดังนี้ค่ะ สีเขียวนะคะ คือภาคเหนือ สีส้ม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สีม่วง ภาคกลาง สีเขียวอ่อน ภาคตะวันตก สีเหลือง ภาคตะวันออก และสีชมพูภาคใต้ค่ะ มาดูจังหวัดในภาคเหนือกันนะคะ ภาคเหนือประกอบด้วย เก้า จังหวัด ได้แก่ แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ และอุตรดิตถ์ค่ะ มาดูภูมิประเทศของภาคเหนือกันนะคะ เป็นภูเขาสูงสลับกับหุบเขา และที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดเล็ก มีภูเขากระจายอยู่ทั่วทั้งภาค ทิวเขาที่สำคัญได้แก่ ทิวเขาแดนลาว ทิวเขาถนนธงชัย ทิวเขาผีปันน้ำ ทิวเขาหลวงพระบางค่ะ แม่น้ำเช่น แม่น้ำปิง แม่น้ำวัง แม่น้ำยม แม่น้ำน่าน แม่น้ำกก แม่น้ำปาย และแม่น้ำยวมค่ะ ภาคกลางนะคะ ประกอบด้วยกรุงเทพมหานคร และ ยี่สิบเอ็ด จังหวัด ได้แก่ สุโขทัย พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี อ่างทอง สระบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี นครนายก นครปฐม สมุทรปราการ สมุทรสาคร และสมุทรสงครามค่ะ มาดูลักษณะภูมิประเทศของภาคกลางนะคะ เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่ ที่ราบภาคกลางตอนบน ที่ราบภาคกลางตอนล่าง และบริเวณขอบของที่ราบภาคกลาง แม่น้ำที่สำคัญนะคะ เช่น แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำสแกกรัง แม่น้ำท่าจีน แม่น้ำลพบุรี และแม่น้ำป่าสักค่ะ ต่อไปมาดูภาคตะวันออกกันนะคะ ภาคตะวันออกประกอบด้วย เจ็ด จังหวัด ได้แก่ ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ มีลักษณะภูมิประเทศ ดังนี้ค่ะ เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ ซึ่งแบ่งเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำทางตอนเหนือ และที่ราบลุ่มแม่น้ำทางตอนใต้ และมีที่ราบชายฝั่งทะเลค่ะ ทิวเขาสำคัญนะคะ ก็คือที่คือทิวเขาจันทบุรี และเทือกเขาบรรทัด แม่น้ำสำคัญ เช่น แม่น้ำปราจีนบุรี แม่น้ำบางปะกง แม่น้ำระยอง และแม่น้ำจันทบุรีค่ะมาดูภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันนะคะ ประกอบด้วย ยี่สิบ จังหวัด ได้แก่ หนองคาย บึงกาฬ นครพนม สกลนคร อุดรธานี หนองบัวลำพู เลย มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ขอนแก่น อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ด มหาสารคาม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีค่ะ ต่อไปมาดูลักษณะทางภูมิประเทศของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เป็นแอ่งที่ราบตอนกลาง และยกตัวสูงขึ้นบริเวณขอบด้านทิศตะวันตกและทิศใต้ มีแอ่งที่ราบสองแอ่งใหญ่ๆ คือ แอ่งโคราช และแอ่งสกลนคร ทิวเขาที่สำคัญคือ ทิวเขาเพชรบูรณ์ ทิวเขาเพชรบูรณ์ตะวันออก ทิวเขาดงพญาเย็น ทิวเขาสันกำแพง ทิวเขาพนมดงรัก และทิวเขาภูพานค่ะ แม่น้ำที่สำคัญ เช่น แม่น้ำมูล แม่น้ำชี และแม่น้ำสงครามค่ะ ต่อไปมาดูภาคตะวันตกกันนะคะ ภาคตะวันตกประกอบด้วย ห้า จังหวัดได้แก่ ตาก กาญจนบุรี ราชบุรี เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ลักษณะทางภูมิประเทศของภาคตะวันตก เป็นทิวเขาที่ต่อเนื่องมาจากภาคเหนือ เป็นแนวยาวจากทิศเหนือไปใต้ มีที่ราบลุ่มแม่น้ำ และที่ราบลุ่มชายฝั่งทะเล ทิวเขาที่สำคัญคือ ทิวเขาถนนธงชัย และทิวเขาตะนาวศรี แม่น้ำสำคัญ เช่น แม่น้ำแควใหญ่ แม่น้ำแควน้อย แม่น้ำแม่กลอง แม่น้ำเพชรบุรี และแม่น้ำปราณบุรีค่ะต่อไปมาดูภาคใต้กันนะคะ ภาคใต้ประกอบด้วย สิบสี่ จังหวัดได้แก่ ชุมพร ระนอง สุราษฎร์ธานี พัทลุง กระบี่ นครศรีธรรมราช พังงา ตรัง ภูเก็ต สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ดูลักษณะภูมิประเทศของภาคใต้นะคะ เป็นคาบสมุทร มีทิวเขาเป็นแนวยาวจากเหนือไปใต้ ขนาบด้วยที่ราบชายฝั่งทะเล ด้านอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ทิวเขาคือ ทิวเขาตะนาวศรี ทิวเขาภูเก็ต ทิวเขานครศรีธรรมราช ทิวเขาสันกาลาคีรีค่ะ แม่น้ำนะคะ เช่น แม่น้ำตาปี แม่น้ำชุมพร แม่น้ำปัตตานี แม่น้ำสายบุรี และแม่น้ำโกลกค่ะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้ความรู้เรื่องของลักษณะทางกายภาพของประเทศไทยแล้วนะคะ เราลองมาทดสอบการเล่นเกมทายแผนที่ประเทศไทยกันดูนะคะ นักเรียนลองสแกน คิว อาร์ Code หรือคลิกที่ลิงก์ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ มาลองเล่นเกมนี้นะคะ อยู่ในเว็บไซต์ออนไลน์ซิเทล่านะคะ เข้าไปในเว็บนี้ได้เลยนะคะ ให้เราทายชื่อจังหวัดในประเทศไทยเลยนะคะ ก็จะมีชื่อบอกตรงนี้นะคะว่าให้คลิกจังหวัดไหนนะคะ เราก็คลิกได้เลยนะคะ ซึ่งปุ่มเริ่มใหม่นะคะ จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ เรากดเริ่มใหม่ก็จะเริ่มนับเวลาให้นะคะ พอเราเล่นครบนะคะ เราก็จะเห็น เปอร์เซ็นต์กับเวลาที่เราได้นะคะ แบบนี้นะคะ นักเรียนลองเล่นดูนะคะ ได้คะแนนเท่าไหร่ลองแคปหน้าจอมาส่งครูนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ